ดร.พัชรี สาลาสิน รองผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว เป็นประธานเปิดกิจกรรมปั่นเบญจบูรพาจากภูผาสู่มหาสมุทร สนามที่ สาม สระแก้ว จันทบุรี พร้อมด้วยผู้แทนจังหวัดในกลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกสอง ปราจีนบุรี สระแก้ว จันทบุรี และตราด นางสาวชลชา บุญโต ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดสระแก้ว หัวหน้าส่วนราชการแขกผู้มีเกียรติ และพี่น้องนักปั่นจักรยาน ทุกท่านร่วมกิจกรรม นางสาวชลชาบุญโต ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดสระแก้วกล่าวว่า ด้วยกลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกสอง อนุมัติงบประมาณให้สำนักงานการท่องเที่ยว และกีฬาจังหวัดนครนายก ดำเนินโครงการพัฒนาและส่งเสริมการท่องเที่ยว กลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกสอง กิจกรรมหลักส่งเสริมพัฒนาและยกระดับมาตรฐานด้านการท่องเที่ยว กิจกรรมย่อย ปั่นเบญจบูรพา จากภูผาสู่มหาสมุทร กลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกสองประกอบด้วยจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว จันทบุรี และตราด ได้ร่วมกันบูรณาการดำเนินโครงการดังกล่าว วัตถุประสงค์ สร้างการรับรู้ สร้างภาพลักษณ์ จุดหมายปลายทางการท่องเที่ยวเชิงกีฬาและผจญภัย เพื่อเพิ่มจำนวนนักท่องเที่ยวและรายได้